มา มาพี่น้อง มา มาติดตามกันอีกช็อตที่ 2 นี่ นี่หนองนี่ หนองที่ 2 พี่น้อง อุ้ย หลายอยู่บ่พี่น้อง หลายอยู่บ่ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่นี่ ปลาธรรมชาติ ปลาน้อยนี่ มา มา มาติดตามกัน ช็อตที่ 2 ช็อตที่ 2 รอมือกล้อง มือกล้องยังบ่มา อันนี้เป็นหนองที่ 2 นี่หนองตัวนี้
นี่ถ่ายไปเลย
พุ้น อุ้ย
ปลา
นี่พี่น้อง ตักใส่กระสอบไปนำเลยนี่
พี่น้องหลาย
ตักใส่กระสอบไปนำ พุ้น พุ้น
คุอีกเต็มแล้วนี่
อันนี้ปลาน้อยนี่ ปลาธรรมชาติ บ่แม่นปลาปล่อยตัวนี้ อู้ พี่น้อง มันขาวหุ่งอยู่ปลาน้อย อู้ย มา มา มาจับปลากันเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น ขาวหุ่งเลยพุ้น นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาดุกมันขาวพุ้น บักนั่นพุ้น โตละโลกว่า โลกว่า โลกว่าพุ้น คุ้มอยู่พี่น้อง คุ้มอยู่ ยังได้ค่าน้ำมันอยู่ ว่าเฮาดูดหนองใหม่ สิปล่อยใหม่ ปีนี้ก็มาปล่อยใหม่ เก็บปลาเก่าให้เบิดเบิ่ง นี่ นี่ของแท้พี่น้อง ของแท้
ปลากินยาตัวนี้ใหญ่เนาะ
โอ้ ของแท้ ของแท้ สองโต
ใหญ่ โอ้ มันก็ถือหม้อ
นี่เกือบ โอ้ ปลา 2 โลพี่น้องนี่ 2 โลได้พี่น้องนี่ เนี่ย ศอกหนึ่งเลย อุ้ย พุ้น พุ้น เฮ็ดแล้ว มา มาเก็บปลาน้อยก่อน เก็บปลาน้อยก่อน
ปลาไทยทั้งนั้นเลย
ปลาไทยมีแต่ปลาไทยเด้อ ปลา
ปลาปุกบ่มีเนาะ
ปลาราคา ปลาปุกบ่มี
มีแต่ปลาตะไซนี่
ปลาราคาบ่ถูกแน่
นี่
ปลาพัน ปลาพัน
กุ้ง กุ้งนี่ตายกองเนี่ย แค่นี้แหละกุ้งนี่ นี่ ทีหลัง ทีหลัง ตัวใหญ่เอาไว้สอดนำหลัง
ปลาข่อขึ้นไปหานอน ตัวโกลงข้างล่างเนาะ
เออ ปลาข่อขึ้นไปหานอนแต่เทิงแล้วก็แล้วเบิดเลยว่ะ ปลาข่อบ่หลายพี่น้อง แน่ นี่เฮาก็บ่มีมือกล้องก็สิเก็บปลา
โอ้ ปลาหยาแต่
หมอนั้นบนมองเกาะข้าง
นี่เฮ็ดเลย เดี๋ยวหาแนวตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย มีมือกล้องเขาจับปลาก่อน เดี๋ยวสิกุมปลาใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ วิถีแบบบ้านเฮา หาอยู่หากิน เดี๋ยวสิกุมปลาใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ปลาใหญ่จักสิชอบตัวนั้น น้องเงี้ยครับ โอ้ เก่ง
เอาปลาใหญ่ก่อน เอาปลาใหญ่ก่อน โอ้ย
สิชอบเห็นไหม
โอ้ย
ลูกปลาใช่
โอ้ โลกว่าเกือบ 2 โลพี่น้อง โอ้
2 โลแล้ว โอ้เลย สิ่งตลาด 2 โลเลยปลา
เออ
เป๊ะอะไรสิ่งตลาด ไปเยอะ เอ้า โอ้ย จับอันตัวนั้นนี่ เออ โอ้ย หิวใจตัวชัดเลย
โอ้โห
อันนี้มันถือมองคน
เลย โอ้ย ปลาใหญ่ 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 โอ้ พี่น้อง อุ้ย โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง อุ้ย จับจุบ่อยู่เลยนี่ จับยากเลย เฮ้ย อยากจมหัวเดียวนี่
เอาเลย
โอ้ย
มองให้มันอยู่ มองอยู่คือบ่เอาให้
เลย
โอ้
นี่พี่น้อง อุ้ย หลุดมือเลย
หมอมันแห้งอีหลีดอก ปลากิแลแล้ว ถ้ากับข้างล่างคือมองกัน เอาเลย
เฮ็ดแล้วมันเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย คน
ตัวใหญ่เห็นมันตัวน้อยใส่
เนี่ย ใส่กระสอบเลย ใส่กระสอบเลย
ตัวใหญ่ ตัวน้อยจับกระปุก มาลุกลงขึ้นเลย
นี่เอาเก็บปลาหน่อยก่อน
หมดบัดนี้
ปลาข่อปลาดุกบ่มีพี่น้อง ปลาข่อปลาดุกบ่หลาย
มีแต่ปลาขาว
เอ้า จับปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตัวนี้ปลาหยังเด้ล่ะนี่ คือๆ กะ ปลาดุก เบิ่งคือๆ นะ เอาแม่ โอ้โห ปลาดุก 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 เอาแม่ นี่ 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 เห็นบ่
โต
เฮาเบิ่งปลาดุกนะ นี่เฮาเบิ่ง
โอ้ สองโต
เฮาเบิ่งเนื้อมันนี่ ได้เห็นปลาดุกแล้วพี่น้อง ปลาดุกแล้ว บ่กล้าจับได้นี่ บ่
ได้ดอกโลหนึ่ง
เออ นี่ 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 พี่น้อง พี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ หาแนวตัก บ่มีสวิงตักเนาะ
สวิงเด้
ตักสบาย ตับ ตับให้ นี่ เอาแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้
เขามาจับแล้วนะ พี่ล้างเลย ไปเลย
นี่กำลังได้ปลาดุก เห็นปลาดุกแล้ว
ปลาดุก ปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่
นี่ สามสี่ตัว ได้อยู่พี่น้อง ประมาณได้อยู่โล ได้อยู่โลหนึ่ง โลกว่าๆ ได้อยู่ปลาดุกนี่ เอาบ่เฮ็ดนะ มันยังบ่สิ้นกับมันนะ <laughs> ยังบ่สิ้นกับมัน บ่อยากเฮ็ดมันนะ เอาพวกปลาน้อย ปลาน้อยไป ไปเลย โอ้ กุ้งดักหินนะ
หมดแล้วบ่
เอาแม่ กุ้งนี่ มันอยู่ที่นี่แหละ มันขึ้นนี่ กันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
มันแล้ว
เจอปลาค่อแล้ว ปลาค่อแล้ว เจอปลาค่อแล้วนี่ ปลาค่อ ปลาค่อ เอ้ย เอ้ย นี่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ นี่ยังบ่ใหญ่ปานใดนี่
มันเลย
ตักมัน ตักมันเลย
มาโลกว่าๆ ขึ้นไปแล้วพี่น้อง จับตอนกลางคืน
โอ้ ซักจนหมดน้ำมันเคาะ นำไปเลย ซักเอาเท่านั้น ซักกลับคืนเท่านั้น
ฮะ
หมดน้ำมันเลย เคาะเลย มีแต่อันเอาแล้วก็ซักกลับคืนพุ้นอีก แล้วมันหมดเลย อันซื้อหน่อยเดียว
เอาบ่เบิดแล้วปลา
โอ้ ซักกลับคืนก็หมด ซักมัน
โอ้ย ปลามันอยู่ขี้ตมนี่
ขี้ตมก็มาหาใหม่ แล้วเขาบ่เก็บเอา
ตัวใหญ่ ต้มปลาบู่
ปลาบู่บ่เห็น ใช่แม่มัน
เห็นแล้วแม่ เห็นไปเนี่ย เขากินแล้ว
แม่มันน่ะปล่อยลูก เห็นแต่ลูก
เห็นแต่ลูก
แม่ใส่ตู้ โอ้ บ่หลายดอกปลา มันบ่หลายนะ ปลาดุก บ่หลาย ปีนั้นหลายปะ มีคนมันมีพวก เก็บไป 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 เติมของ
โอ้ น้องปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ โอ้ มีแต่ปลาค่อเลย มีปลาดุกพี่น้อง มีปลาดุกนี่ ตัวบักใหญ่เลย นี่ เบ้อเร่อเลย
ฮอดบ่ 10 โตปลาดุก
บ่ฮอด บ่จักปลาดุก ประมาณ 7-8 โตนี่
นี่บ่
ยังมีแฮมีอะไรครับนี่
โอ้
นี่พี่น้อง ผลงานเฮานี่ปลาค่อเลยตัวนี้ มีแต่ปลาค่อนี่ คุณเอาไปขายเบิดเลย ปลาปล่อยไปขายเบิด อันนี้เหลือแต่ปลาค่อกับปลาดุก ตอนนี้ก็กลับมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
หอย
นี่หอย
ใช่นี่
นี่กลับมาเฮือนแล้ว เอาไปพี่น้อง โอ้ย โอ้
ปลาบู่
บุญ โอ้ย
แปะสิ่งเบิ่ง
นี่
ตัวใหญ่ตัวเดียว เขาบ่ใหญ่ปานใดนะ
ปลาใหญ่ตัวโหได้โลตัวน่ะ โลได้แล้วโลน่ะ
จักโลปลาเบิ่งเนาะ
นี่เด้อ ใส่อันนั้นนาสิ่งบ่ใส่
ปลาเนาะ
เอาเลยปลาสิดูถุงยางแตกอ่ะ ฮู้กูวน วน บีบถุงยางนะ
เด้
บีบขึ้นดีกว่า
พอดีได้ จับกันนะ
เด้
โอ้ย จับถุงยางฮู้ขึ้นแล้วนะ
น้ำเด้อ
ยายสระเลยบัดนี้ อ้าว ปลาลอยโคกบัดนี้ ปลาลอยโคก ปลาลอยโคก
จับเขานี่ จับเขาสิใส่เอาไว้
จับบ่ได้
ไว้ส่ำนี้ก็ลาพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ก็ลาพี่น้องเด้อ
ทางนี้ก็บ่รู้แล้ว ไว้ต่างหาก
สบายดี
ปลาแล้วให้พ่อเพิ่นเอา